ครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีทำกุญแจกันนะครับ แกะดอกกุญแจจาก จากตัว ตัวแม่ที่เขาถอดมาจากประตูนะครับ นี่ก็คือกุญแจประตูนะครับกุญแจประตูลูกบิดกุญแจอะไรแบบ กุญแจกระจกอะไรเงี้ย กุญแจประตู น่าจะเป็นของแบบตึกนะครับ กุญแจออฟฟิศเนี่ยกุญแจประตูประตูออฟฟิศที่มาเนี่ยนะฮะ คือคือดอกหายไปนะครับ แต่เขาแกะเอาแต่หัวมาจนอยู่ด้านในรูในเบ้าลูกบิดนะครับ ตัวนี้ เขาก็จะมีวิธี ทำกุญแจจากตัวนี้ครับ ต้องแกะไส้ตัวนี้ออกมานะครับข้างในนี้ เข้ามาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวแรกก็จะเอาหัวเอานี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ฮะด้านในก็จะเป็นไส้แค่นี้นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วทำการถอดตัวนี้ออกมานะครับนี่กด นี้ไปหมุนได้นะครับ สปริงล็อกจะเป็นตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปแล้วก็หมุนตัวหลังนี้ออกฮะ นี่ครับตัวนี้เลยอย่าลืมนะครับมันมีสปริงตรงนี้นะครับจะเด้งได้บางสปริงจะเด้งหายนะครับนี่ บางลูกปืนจะหล่นนะครับลูกปืนจะกระเด็นหายนะครับต้องค่อยๆนะลูกปืนอยู่ในนี้ครับเราจะเอาออกมาหมดเลยนะครับ นี่ นี่ครับกุญแจที่เราจะมาแกะนะครับ นี่เราก็ถอดได้แล้วครับ อืม ครับแล้วก็ทำการมาร์กตำแหน่งฟันนะครับตำแหน่งตำแหน่งลูกปืนนะฮะที่เราจะต้องตะไบเป็นร่องฟันนะครับ
แล้วก็จะนำลูกปืนฮะลูกปืนลูกลูกในสุดนะครับวางเรียง เข้าไปในรูให้ครบนะครับ
เราก็จะจะตะไบ แต่งฟันให้ ให้ลูกปืนลงไปอยู่ในหลุม ให้เสมอขอบนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้กุญแจหมุนได้นะครับ
ต้องต้องค่อยๆตะไบไปนะครับตะไบลึกเกินไปก็จะทำให้ หมุนใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องลงให้พอดีเสมอขอบพอดีนะครับ อ่าครับตอนนี้ก็เสมอแล้วครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับเรียบเสมอขอบเลยครับ
เสร็จแล้วเราก็มา ใส่เลยนะครับ กรอบให้ตรง รูนะครับ เดี๋ยวถ้าตะไบแต่งฟันเรียบร้อยแล้วก็จะทดลองหมุนดูว่าหมุนได้ไหมครับเนี่ย ถ้ามันถ้ามันลูกปืนไม่ลง เสมอขอบ มันก็จะหมุนไม่ได้นะครับนี่แสดงว่าหมุนได้แล้วครับ เราก็จะเรียงลูกปืน ต่อไปนะครับ
ก็จะทดลองหมุนอีกทีนะครับว่ามันหมุนคล่องไหมครับ ลูกปืนตัวบนแล้วก็ลองหมุนดู ถ้าหมุนได้แล้วก็เราก็จะใส่ตัว ตัวเดือยนะครับตัวเดือยที่ที่ตัวเป็นตัวหมุนด้านในครับเพื่อเป็นการล็อกไม่ให้มัน ไม่ให้ไส้ในไหลกลับนะครับ และช่วยไม่ให้ไส้ในหลุด ไปอีกด้านหนึ่งนะครับต้องล็อกไว้ก่อนเลยครับ
การล็อกตัวแกนไว้ก่อนไม่ให้มันไหลกลับนะครับด้วยการขัน น็อต ล็อกนะครับ
เมื่อล็อกอยู่แล้วก็แล้วก็เอาสปริงมาใส่แล้วก็ปิดฝาครอบเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับตอนนี้ สปริงตัวบนใส่แล้วก็ปิดฝาครอบนะครับ
ครับแล้วเราก็ได้กุญแจ มาขายแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หมุนเข้าที่เก็บล็อกก็เรียบร้อยก็ได้กุญแจ นี่คือวิธีทำกุญแจแกะ แกะจากแม่ แม่กุญแจนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ